ปราณท่านว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอันนี้ควรคิดควรพิจารณาอันไก่นั้นถ้าหลกขนมันออกหมดแล้วไม่น่าดูเลยเอถ้าว่าขนมันยังมีอยู่ มันรักษาขนมันให้เรียบเรียบดีอยู่เนี่ยมันก็สวยงามน่าดูนั่นถ้าไก่ตัวใดมันไม่ค่อยรักษาขนของมัน <c oughs> ให้ดีให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขนขนมันยุ่งเหยิงอย่างนี้นะมันก็ไม่น่าดูไก่ตัวนั้นนะท่านใดคนเราก็เป็นอย่างนั้น คนเราจะมองดูกันด้วยความพอใจในความประพฤติของกันและกันได้ก็เพราะอาศัยต่างคนต่างทำความดีต่างคนต่างพยายามชำระกายวาจาใจของตนให้สะอาดปราศจากบาปโทษบนทินต่างๆ คนเรานะเมื่อบาปอากุศลมันสง,งบลงไปแล้วอาการกายวาจาใจในก็พลอยสง,งบไปตามกันเพราะเรื่องบุญเรื่องกุศลมันเป็นเรื่องเย็นเป็นของเย็นเป็นของสง,งบตรงกันข้ามกับเรื่องบาปอากุศลเป็นของร้อนเป็นเรื่องวุ่นวายไม่สง,งบ นี่เรื่องใครอยากรู้จักบาปและบุญน่ะมันไม่ใช่ยากอะไรอ่ะก็ต้องดูกายดูจิตใจตัวเองนั่น <c oughs> ถ้าใจเราร้อนฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไม่เป็นอันสงบเยอเือกเย็นได้นั่นแหละมันมีบาปรบกวนอยู่ภายในจิตใจนั่นนะ ถ้าผู้ใดภาวนามองเห็นใจตัวเองมันเยือกเย็นอยู่มันตั้งมั่นอยู่พสอสมควรถึงแม้ว่ามันจะคิดมันก็คิดไปในทางศีลทางธรรมคนคนใจบุญนะเช่นคิดถึงพระคุณของพระพุเทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์คิดถึง ความดีที่ตนกระทามาเป็นอารมณ์นี่ถ้าว่ามันคิดอยู่ตามเรื่องความดีต่างๆหมดนี้แล้วก็ไม่จัดว่าความผิดนั้นความคิดนั้นมันเป็นพิษเป็นภัยต่อตนเองมันก็พออยู่ไปได้ถ้าผูใ้ใดประคองจิตของตนให้ดำริตองอยู่ในคุณ พระรสนะไกลและคุณสินคุณทานการกุศลต่างๆหมูเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็มานึกถึงชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนความตายเป็นของแน่มานึกถึงชีวิตนี้เป็นอารมณ์อย่างนี้เสมอๆไปมันก็จะเป็นอุบาย สอนใจไม่ให้เพลิดเพลินมัวเมาไปในเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อันใดเพราะว่าเมื่อมานึกถึงชีวิตนี้เข้าไปแล้วอะไรอะไรก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนก็ไม่ทราบว่าจะเพลิดเพลินมัวเมาไปเอาอะไรในเมื่อมันไม่เที่ยงอยู่แล้ว จะเป็นรูปตัวเองก็ดีรูปคนอื่นก็ดีมันก็มีสภาวะเหมือนกันหมดเลยอยู่ไปนานวันนานปีนานเดือนไปมันก็ทุดโทมไปอยู่เนี่ยลักษณะแห่งความไม่เที่ยงของร่างกายมันก็ปรากฏเรื่อยไป <c oughs> และอย่างนี้ พูดถึงความตายอย่างนี้มันก็แน่ตั้งร้อยเปอร์เซนเลยความตายเนะี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตแน่นอนเลยแต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันถึงไม่หวน,นึกถึงความตายมาเป็นอารมณ์ถ้านึกถึงความตายแล้วมันจะไม่ได้เพลิดเพลินมัวเมา ก็เลยไม่ต้องนึกถึงแหละความตายถ้าผู้ที่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารแล้วอย่างนี้มันก็ยิ่งนึกถึงความตายบ่อยๆแหละเพื่อเตือนตนไม่ให้ประมาทเมื่อนึกถึงความตายแล้วก็หมายความว่านึกถึงความพลัดพากจากทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ไม่มีอะไรที่จะติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียว <c oughs> ถ้ามันนึกพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเข้าจิตใจที่มันเคยฟุ้งซ่านเลื่อนลอยเคยเพลิดเพลินไปต,ต่างๆแต่ก่อนมานั้นมันก็สงบลงได้เพราะมันมองเห็นนี่มองเห็นด้วยใจแท้ๆมองเห็นว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นทิ้นเป็นอัน เป็นแก่นเป็นสารในอัตภาพร่างกายอันนี้นะ <c oughs> แล้วไม่ทราบว่าจะห่วงจะห่วงไปทำไมอนะ่ะไม่ทราบว่าจะหลงเพลินเมาไปเอาอะไรอนะ่ะเพลินไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้อะไรอนะ่ะมีแต่ใจเศ้าหมองขุ่นมัวไปเปล่าเปล่าไม่ได้อะไรติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียวได้แต่ความเศร้าหมองใจอย่างว่านั่นเนี่ย เมื่อ <Laure> พ <en iesen> ้ใดรู้อย่างนี้แล้วก็มาเพียรชาระใจนี่ให้มันผ่องใสสะอาดไปเรื่อยๆเมื่อร่างกายมันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างไรต่อไปแล้ววันนี้ก็มาปรับปรุงใจนี่แหละให้มันตั้งมั่นลงไป เพราะว่าใจตรงนี้สามารถฝึกให้มันตั้งมั่นได้ถึงมันจะไม่มีรูปร่างก็ตามแต่มันก็มีอิทธิพลเมื่อได้มาอาศัยร่างกายอันนี้แล้วถ้าหากว่ามันถูกกิเลสตัณหาครอบงำอย่างนี้มันก็ใช้กายวาจาทำบาปทำชั่วเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้ แต่ถ้าว่าจิตนี้ได้รับการอบรมให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอย่างว่านี้แนละ้ะมันก็สามารถใช้กายวาจานี้ทำดีพูดดีได้สามารถทำกุศลคุณงามความดีให้สูงขึ้นไปโดยลำดับสามารถละอาสวะกิเลสต,ตัณหาทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากลวงจิตนี้ได้ นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าจิตนี้ถึงแม้จะไม่มีรูปร่างอะไรมีแต่ความรู้สึกนึกคิดเฉยๆแต่มันก็มีอิทธิพลอยู่ในตัวของมันเลยแต่อิทธิพลเหล่านี้มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกต้องเข้ามาประกอบด้วยเอ้ถ้าว่าใจนี้ไม่ฉลาด มันได้รับสัมผัสจากรูปเสียงกลิ่นรสเครงสัมผัสภา,ภายนอกนั่นแล้วมันก็สร้างความโลภความโกรธความหลงอะไรขึ้นในใจนี่เมื่อสร้างกิเลสเหล่านี้ขึ้นในใจมากๆเข้าไปแล้วกิเลสเหล่านี้มันก็บันดาลให้คนเราทําบาปฆ่าสัตว์บ้างลักทรัพย์บ้างประพฤติผิดในกรรมบ้าง กล่าวมุสาวาทบ้างดื่มสุราเมลัยเครื่องดองของเมาของเสพติดให้โทษต่างๆบ้างนี่กิเลสเ่านี้แหละเมื่อสะสมให้หนาแน่นขึ้นแล้วมันวันดานให้คนเราทำบาปสั่งสมบาปกรรมความชั่วต่างๆใส่ตัวเอง <c oughs> ถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ก็จะเป็นผู้ละเมิด ในพุทธบัญญัติต่างๆไม่กลัวต่อบาปกรรมคมชั่วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์เพราะว่าจิตใจมันถูกกิเลสครอบงำกิเลสนี่มันมันจะบันดาลให้จิตนี้ไม่กลัวบาปบันดาลไม่ให้เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องของกิเลสเป็นอย่างนั้นก็เพราะฉะนั้นมันยึ่งทำบาปได้ จึงด้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้เพราะมันไม่กลัวบาปนั่นเองแหละวันนี้เมื่อบุคคลมาเพิกถอนกินเลสเหล่านี้ให้เบาบางออกไปจากดวงจิตแล้วจิตใจนี่มันอ่อนน้อมลงสู่บุญสู่คุณอันประเสริฐนั่นแล้วน่ะนะมันมันจะบุญคุณเหล่านั้นแหละจะดนบันดาลให้จิตนี่เกิดความกลัวบาปกรรม ความชั่วที่ทำลงไปนะมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์คนที่กลัวบาปก,กลัวกรรมนี่คนบุญนะคนมีบุญเพออิเ่งเข้าใจคนไม่กลัวบาปก,กลัวกรรมเวรต่างๆมานี่คนไม่มีบุญมันเป็นอย่างนั้นทัานทุกคนให้สำรวจกวดดูจิตใจของตัวเองววาเป็นยังไงอะ่ะ จ,จิตใจของตนเองนี่มันกลัวบาปกรรมเวรไหมหรือไม่กลัวนี่ก็เป็นหน้าที่ของเราแต่ละคนจะต้องรู้เองแหละจะให้ผู้อื่นรู้ให้ไม่ได้เลยถ้ารู้ว่ามันไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้วก็นั่นแหละได้ชื่อว่าเป็นคนประมาทในพุทธศาสนานี่คนที่ไม่กลัวบาปกรรมเวรนั่นแหละพระศา,าสดาทรงตรัสว่าเป็นคน ตั้งอยู่ในความประมาทปะมะตายะถามตาคนผู้ประมาทเหมือนกับคนตายแล้วนั่นแหละ <c oughs> หมายความว่าคนผู้ประมาทนี่ถึงแม้จะมีชีวิตเป็นอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำความดีอะไรให้แก่ตนเองและผู้อื่นเป็นผู้ตายจาก ภูษคุณงามความดีต่างๆเหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าคนผู้ประมาทแล้วก็เหมือนกับคนตายแล้วนั่นนะคนตายไปแล้วไม่ได้ทําความดีอะไรอ่ะนั่นแหละอันนี้คนที่ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ทําความดีอะไรมันก็ไม่ได้ความสุขอะไรติดตัวไปนั่นแหละมันท่านจึงเปรียบว้เหมือนกับคนตายแล้วนั่นเองนะดังนั้นผู้ใด มาคิดดูชีวิตนี่มันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนความตายเป็นของแน่นอนเ,อเมื่อตายไปแล้วผู้ใดทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีมีความสุขเป็นผลผู้ใดทำความชั่วก็ยอ่ยอมได้ชั่วมีความทุกข์เป็นผลติดตัวไป นี่เมื่อคนเราตายลงแล้วจิตใจนี่มันจะต้องเบนไปสองทางนี่แหละไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าผู้ใดฝึกจนให้มั่นอยู่ในบุญในคุณได้เวลายังมีชีวิตเป็นอยู่นี่แน่นอนแหละตายลงไปแล้วก็บุญกุศลนี่มันก็เป็นญาณพหานะรองรับดวงจิตนี่ไปนี่พูดถึงคนที่ยังไม่ทิ้นกิเลส ยังสั่งสมบุญกุศลยังไม่เต็มมันก็จำเป็นต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปอันท่านผู้สิ้นกิเลสแล้วก็มันไม่มีเรื่องที่จะพูดอะไรมากมายดอกที่เราพูดกันมากอยู่นี่มันก็พูดเรื่องของคนที่ยังไม่สิ้นกิเลสนั่นเอง <c oughs> พูดชักชวนเพื่อให้เห็นโทษของกิเลส เมื่อเห็นโทษของกิเลสแล้วก็ชักชวนให้ละกิเลสนั้นเสียอย่าได้พยายามสะสมกิเลสเหล่านั้นไว้ในใจนี่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีจุดมุ่งหมายอย่างนี้เองน่ยไม่ใช่อย่างอื่นใดดังนั้นถ้าผู้ใดไม่สามารถที่จะฝึกตนปฏิบัติตนละกิเลสให้เบาบางออกไปจาก,กจิตใจตัวเองได้ ผู้นั้นก็ชื่อว่าไม่ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม,ไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมทำตามไม,ไม่เห็นแจ้งในเหตุแห่งทุกข์ด้วยปัญญาของตัวเองพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบาปกรรมความชั่วเหล่านี้นะเป็นเหตุให้ บุคคลได้เสวยทุกขไปในสงสารอันนี้คนผู้มืดบนนนทการแล้วไม่ค่อยเชื่อมันเป็นอย่างนั้นเหตุนั้นจึงไม่เพียรละคามชั่วออกจากตัวคนที่มีบุญวาทนา,าบรารมีที่ตนได้อบรมสั่งสมมาแต่ก่อนบ้างแล้วก็มาสั่งสมเอาในปัจจุบันนี้บ้างด้วยอำนาจบุญญาบรารมีเหล่านี้น่ะมันก็มาโดนจิตโดนใจ ให้เห็นโทษของกิเลสตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ดังกล่าวมานั้นเมื่อมันเห็นโทษของกิเลสแล้วมันจะไม่นิ่งนอนใจแหละคนเราแต่ต้องขมักขมันทำความเพียรละกิเลสไปเรื่อยๆอธิษฐานในใจลงไปว่าเราจะไม่สั่งสมกิเลสต่อไปแล้วนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะตัด การลานกิ่งของมันออกไปเรื่อยๆแหละอันขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วถึงมันจะยังมีอยู่แต่หากว่าเผลอตัวแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นรู้ตัวแล้วเราจะกําหนดละเราจะไม่สั่งสมมันต่อไปก็ต้องอธิษฐานในใจว่าอย่างนี้สําหรับผู้ที่เห็นโทษของกิเลส <ừ. S 1> เมื่อได้อธิษฐานใจว่าอย่างนี้แล้วมันก็สังวรระวังอะไรแบบนี้นะคอยระวัง ไม่เผลอแต่ถ้ามันเหลือระวังเผลอไปนะมันสร้างกิเลสขึ้นมาเวลาไหนรู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดละมันไปสอนใจตัวเองไปจนว่าใจมันละอารมณ์มันนั้นได้นี่สำหรับผู้เห็นโทษของกิเลสตัณหาก็จะต้องมีความภาคเพียรพยายามสำรวมใจตัวเองอยู่อย่างนี้แหละ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนี <c oughs> ่กะหวังว่าผู้ฟังทั้งหลายคงจะพอเข้าใจได้ไม่ใช่หรือที่พูดให้ฟังเนี่ยถ้าใครยังไม่เข้าใจตามที่แนะนำนี้ได้ก็น,นับว่าเป็นผู้หนามากทีเดียวเป็นผู้มีกิเลสหนามาก <c oughs> ก็คนเราที่มันจะได้ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในโลกอันนี้นะเพราะอะไรแล้วเคยทบทวนดูบ้างไหมนี <c oughs> <c oughs> ก็เพราะความโลกเกิดขึ้นมาแล้วตนเองแต่ชาติก่อนนั้นก็มัวเมาประมาทไม่ได้ทำความดีมากทำแต่นิดหน่อย เมื่อเกิดมาในชาตินี้แล้วก็ไม่ได้รับความสุขเท่าที่ควรเพราะว่าบุญตัวมันน้อยก็ได้รับความสุขนิดนิดหน่อยหน่อยเมื่อเห็นคนอื่นเขามีความสุขมากมีสมบัติมากก็ยากได้อยากได้อย่างรุนแรงจนถึงกับวางแผนกี้ปล้นหรือว่าหลอกลวงต้มสนเอาของคนอื่นเขามาเป็นของตนนี่แหละ กิเลสนะเมื่อสะสมห้มันหนาแน่นขึ้นในใจแล้วมันก็บรรดาให้คนเราทําบาปอย่างว่านี่นะแต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันไม่นึกว่าเป็นบาปหรอกหรือเมื่อมันนึกว่าเป็นบาปก็ยอมรับบาปนั้นมันจะไปตกนรกสักกี่หลุมก็ยอมไปนี่คนผู้หนาไปโดยกิเลสแล้วมันมันยอมหมดบาปกรรมมันจะแต่งทุกข์ให้อย่างไรก็ยอมรับยอมเสวยไปหมด ซึ่งกรงกันข้ามกับนักปราดนักปราดนั่นแม้บาปน้อยหนึ่งก็ไม่ต้องการแต่ว่าเผลอบาปมันเกิดขึ้นในใจน้อยหนึ่งก็นึกเสียใจติตนเองเตือนตนเองไม่ให้ประมาทไม่ให้สะสมกิเลสอันนั้นให้เจริญไว้เ,เจริญงอกงามขึ้นต่อไปมีวิสัยของนักปราช์เป็นอย่างนั้น ไม่ถึงก็ว่ากิเลสหยาบๆอะไรเกิดขึ้นหรอกแม้กิเลสบาปประรมน้อยหนึ่งเกิดขึ้นก็รู้ตัวได้ตำหนิตนเองผู้เป็นเช่นนั้นแหละสามารถที่จะละกิเลสให้เบาบางออกไปจากดวงจิตนี้ได้มากทีเดียวอ่ะเป็น,นอย่างนั้นดังนั้นการภาวนาการเจริญวิปัสสนาอันนี้ก็เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่ออบรมปัญญาให้เกิดขึ้นไว้ในใจของตนแล้วเมื่อมีเหตุอะไรมาถึงตนหรือว่าตนพลั้งเผลอไปรู้ตัวแล้วก็จะได้ใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆสอนใจให้ใใหมันเห็นโทษของกิเลสบาปธรรมเหล่านั้นสอนใจให้ละมันไม่ให้ชื่นชมยินดีกับกิเลสบาปธรรมต่างๆ การที่เราอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นเราก็อาศัยปัญญานี่แหละมาสอนจิตเตือนจิตนี่บ่อยๆเข้ามันเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจคนอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วแล้วไม่เอาไม่เอาใช้เมื่อเหมือนอย่างบุคคลมีดาบอยู่ในตัวอยู่ในฝักเมื่อข้าศึกจู่โจมมาก็ไม่ถอดดาบออกป้องกันตัว ถ้าถึงมันก็ได้โอกาสทำลายชีวิตของตนให้ย่อยยับไปอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ยบุคคลผู้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วเวลามีเรื่องไม่ดีไม่งามมากระทบกระทั่งเข้าหรือเวลาเผอกิีเลสตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะหาปัญญามาสอนใจตัวเองได้กิเลสมันก็ครอบงำจิต ให้มืดมนมัวเมาเหมือนเดิมมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยดังนั้นน่ะให้พึ่งพากันสำรวมงานความรู้อันนี้ไว้ให้ได้เมื่อเราภาวนาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสังขารน,นามรูปต่างๆเหล่านี้แล้วทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งปานิชทุกขุมอะไร ก็เพ่งดูจนให้หมดสิ้นเลยเห็นว่าเป็นสภาวะเกิดขึ้นแล้วแปรฟวนแตกดับไปเป็นธรรมดารักษาความรู้ความเห็นอันนี้ไว้ให้ปรากฏอยู่ในใจเสมอๆไปนี่จึงเรียกว่ายานสังวรนะแปลว่าเป็นผู้สำรวมในยานความรู้อย่าให้มันเสตอม ถ้าว่าปล่อยให้ความรู้อันนี้มันเสื่อมไปแล้วก็ก็รักษาความจริงไว้ไม่ได้เลยก็มีแต่เรื่องไม่จริงแล้วมันจะเกิดขึ้นในใจแบบนี้นั่นแหละเรื่องเรื่องไม่จริงก็คือ,คอกิเลสนั่นเองแหละมันมีมายามันหลอกใจให้หลงไปตามมันหลงรักหลงชังไปหลงเศร้าโศกเสียใจไป มีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาก่อเสียใจเศร้าโศกหรือว่าโกรธเครียดคือคุณเคืองในใจไม่สามารถที่จะละอารมณ์เหล่านั้นได้นี่เรียกว่าเป็นผู้ประมาทฉากนั้นทุกคนใน้พึ่งสำรวมงานความรู้ความเข้าใจที่ตนได้กลั่นกรองมาแล้วเป็นอย่างดี อย่าให้ยานความรู้อันนี้มันเสื่อมไปจากดวงจิตนี่แต่คนส่วนมากมันมันไม่เป็นอย่างว่านี่นะส่วนมากไม่สามารถที่จะรักษาญาณความรู้นี้ไว้ในตนได้ <c oughs> ปล่อยให้ยานความรู้น,นี้มันเสื่อมไปจากดวงจิตนี่ <c oughs> ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจไม่มีอะไรนะถ้าพูดกันอย่างสั้นๆนะมีแต่วความรู้อันเดียวนี่แหละเป็นเหตุใหญ่ทั้งหมดเลยถ้าควบคุมความรู้อันนี้ไว้ได้แล้วก็ได้หมดเลยเอาชนะได้หมดอมเอาชนะความโลภความโกรธความหลงมานะทิติต่างๆได้ ใครด่ามาก็ไม่โกรธป่ะนี้เมื่อเอาชนะใจตัวเองได้แล้วใครสนรเสริญเยินยอมาก็ไม่หลงไม่เพลินไปตามี่แต่คนส่วนมากน่ะยากที่จะทำใจได้อย่างว่านี้นั่นแหละถ้าผู้ใดทำใจได้อย่างนี้นี่ก็นับว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้ ข้อที่ว่าอะโกเทนะชีเนโกทังพึ่งเอาชนะความโกรธด้วยไม่โกรธตอบอันนี้นะเราทำได้ไหมอลองถามใจตัวเองดูน,นั่นแหถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่ได้ปฏิบัติต,ตามคำสอนของพระเจ้าอย่างแท้จริงันผู้ที่ปฏิบัติได้ไดไหมายความว่า เวลามีเรื่องไม่ดีก็ไม่งามกระทกทั่งมามันก็หวั่นไหวเป็นธรรมดาแหละแต่เมื่อรู้ตัวแล้วก็อดกัน้นมานี่อย่าไม่ยอมให้มันหวั่นไหวอยู่ยนั่นเรื่อยไปข่มใจละมันเมื่อทําอย่างนี้บ่อยๆเข้านี่คีเลสเหล่านั้นมันก็เกิดขึ้นในใจไม่ได้มันก็มีแต่อ่อนกําลังลงไปเรื่อยๆออมันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าป,ปล่อยใจให้วันไหวไปตามอย่างนั้นแล้วถึงแม้มีปัญญาอยู่อย่างไรมันก็ยังสอนจิตไม่ได้นี่มันต้องมีขันติร,รมเป็นเครื่องประกอบกับการปฏิบัติทางจิตใจดังกล่าวมานี่เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังกันแล้วก็ขอให้พากันตั้งอยู่